ขอเชิญพบกับงานคาร์นิวัลนะฮะ ซึ่งจัดโดย King Power Club นะครับ เป็นงานขายของการกุศลนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ 10 โมงนะครับ ช่วงบ่ายก็จะมีประมูลของนะครับ นี่จะเป็นการตั้งซุ้มต่างๆนะครับ ขายของโดยพนักงานนะครับ ลองดูของกันนะครับ ดูกันนะครับ มีทั้งหมวกทั้งเป้ทั้งเสื้อยืดต่างๆนะครับ เนื่องจากงานจะเริ่มประมาณ 10 โมงนะครับ ก็กำลังเริ่มตั้งร้านกันอยู่นะครับ ดูเหมือนจะมีเล่นเกมหลากหลายด้วยนะครับ มีตู้ลอตโต้เสี่ยงโชคกันด้วยนะฮะ นี่น่าจะเป็นงานประกาศเลขสลากรางวัลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นงานที่คึกคักอีกงานหนึ่งนะครับ ตอนนี้ต่างคนก็ต่างกำลังทยอยกันตั้งร้านนะครับ น่าจะเป็นรางวัลต่างๆนะครับ เริ่มจะขึ้นเชลฟ์กันแล้วนะฮะ นี่จะเป็นซุ้มขายของหวานนะครับ ร้านนี้จะเป็นของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักนะครับ ดูความคึกคักนะครับ สามารถเลือกหากันได้เลยนะครับ ลองดูนะครับ ถูกใจตัวไหนรีบมาซื้อนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ อันนี้จะเป็นร้านของกินนะครับ สลัดแซนด์วิชของหวานต่างๆนะครับ เป็นกิจกรรมดีๆสำหรับพนักงานนะครับ ทุเรียนกรอบนะครับ โอ้โห มีของที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ มีทั้งของกินและของใช้นะครับ ถัดมาจะเป็นร้านเจลาโต้นะครับ ร้านขายไอติมนะครับ
ไอศกรีมเจลาโต้ปั่นนะคะ สามารถเลือกท็อปปิ้งเอาไปปั่นกับไอศกรีมได้
ขอบคุณครับ ตุ๊กตาหลากหลายแบบนะครับ เป็น Fortune Cat นะครับ มี Powerpuff Girl ด้วยนะฮะ เริ่มต้นที่150 บาทนะครับ
เช็คการ์ดเช็คตัวแล้วก็เช็คตัวแต่ว่าแบบเช็คตัวจะถูกมาก มีราคาจริง500กว่าบาทอันนี้200แล้วก็มีเนียวตะ มีการ์ดแต่ว่าไม่มีกล่องก็จะถูกมากกล่องจริงมันก็จะ400กว่าบาท
แล้วก็จะเป็นโซนเครื่องสำอางนะครับ จะเป็นอะไรหนอ คิมมอนนะครับ รู้สึกว่าแนวตุ๊กตานี่จะมีค่อนข้างคึกคักเลยนะฮะ ทุกคนกำลังขมักเขม้นกับการตั้งร้านนะครับ เพราะว่าใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับ แต่ก็เริ่มขายกันแล้วนะครับ นายก็คงกำลังมองดูอยู่นะครับ ทำอะไรกันเนี่ย ร้านขนมปังนะครับ ถัดมาเป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านน้ำวุ้นใบเตยนะฮะ คนขายเราก็น่าคุ้นเคยกันดีๆนี่เอง <laughs> ก็จะเป็นร้านของกินนะครับ ขนมเปี๊ยะนะครับ แพ็คละ100 บาท 10 แถม 1 นะครับ โอ้โห ต้องรีบมาซื้อแล้วนะครับ นี่จะเป็นร้านมอคค่านะครับ เราไปดูโซนอื่นกันต่อนะครับ ว่าขายอะไรบ้างนะครับ น่าจะเป็นน้ำนะครับ
ลองชาดำไหมครับพี่แมว
โอ้ขายดิบขายดีมากเลยครับ นี่เป็นกาแฟสูตรเฉพาะนะครับ เม็ดกาแฟ ร้านน้ำส้มนะครับ และน้ำพริก บรรยากาศก็คึกคักนะครับ นี่ขนาดเพิ่งเริ่มงานนะครับ หรือช่วงสายกว่านี้นะครับ หรือช่วงเที่ยงคนน่าจะแน่นเลยนะฮะ จะเป็นร้านขายเสื้อนะครับ แล้วก็ขายของกระจุกกระจิกนะครับ ทุกร้านนะครับดำเนินการโดยพนักงานนะครับ คลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป ลูกค้าค่อนข้างจะคึกคักมากเลยนะฮะ
เอาไปแล้ว อันนี้ให้กับพนักงาน
มีเคาน์เตอร์มาปรึกษาเรื่องการเงินด้วยนะครับ โดย TTB บรรยากาศช่วงประมาณ 10 โมงนะครับ 10 โมงถึง 10 โมง 5 นาทีนะครับ ของวันที่ 30 สิงหาคม 2567 นะครับ มีเกมบิงโกนะครับ โต๊ะเล่นบิงโกนะครับ เดี๋ยวช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆน่าจะคึกคักกว่านี้นะครับ เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ ยังไงก็วันนี้วันเดียวนะครับ 30 สิงหานะครับ รีบมาอุดหนุนกันนะครับ ที่ลาน VS นะครับ หรือลานช้างเดิมนะครับ ของมาช้าของหมดไม่รู้ด้วยนะครับ เรารีบมาเดินช้อปปิ้งกันนะครับ มาอุดหนุนกันนะครับ ร่วมกันปันน้ำใจนะครับ ที่ลานช้างนะครับ แล้วจะมีบอยแบนด์เต้นแล้วนะฮะ เต้นกังนำสไตล์แน่ๆเลยครับ อันนี้จะเป็นช่วงซ้อมนะครับ ช่วงซ้อม บอยพิจิก็กำลัง mark จุดกันอยู่นะครับ กำลัง mark จุดท่าเต้นกันอยู่นะฮะ ทีมงานกำลังจัดเตรียมนะครับ เป็นช่วงระหว่างการซักซ้อมการตระเตรียมนะครับน่าจะพิธีเปิดหรือพิธีแจกรางวัลจัดรางวัลนะครับ งานชื่อปันกันด้วยรักนะครับ Sharing is Caring นะฮะ by Tham D Club นะครับ ตอนนี้ควันขึ้นขโมงโฉงเฉงเลยนะฮะ โอเค ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมมาร่วมงานกันนะครับ งาน Sharing is Caring นะครับ ปันกันด้วยรักนะครับ ที่ลานช้างนะครับ หรือลาน VS นะฮะ30 สิงหาคมนะครับ จัดถึง 4 โมงเย็นนะครับ ขอบคุณรับชมครับ สวัสดีครับ